ไปติดตามการเยี่ยมศูนย์เลือกสวระดับอำเภอกันครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนะครับลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติหน้าที่กรรมการศูนย์การเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาระดับอำเภอที่อำเภอเมืองอุดรธานีนะครับยืนยันการดำเนินการเลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับอำเภอโปร่งใสเป็นไปตามระเบียบสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งครับ ที่ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองอุดรธานีนายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีตรวจติดตามและให้กำลังใจผู้สมัครและเจ้าหน้าที่โดยบรรยากาศเป็นไปด้วยความเรียบร้อยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจดูแลความสงบเรียบร้อยทั้งภายในและภายนอกห้องประชุมมีผู้สมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาทยอยเดินทางมารายงานตัวโดยแยกการรายงานตัวตามกลุ่ม แต่มี แต่ทางด้านผู้ติดตามนะครับจะต้องทำการลงทะเบียนหรือว่าลงชื่อในฐานะผู้สังเกตการณ์ก่อนถึงจะเข้าในห้องประชุมได้ซึ่งผู้สมัครส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่มีผู้ติดตามมาด้วยนะครับ สำหรับยอดผู้สมัครรวม เจ็ดสิบสี่ คนนะครับถูกตัดสิทธิ์ สี่ คนเดินทางมารายงานตัว หกสิบเก้า คนจากกลุ่มผู้สมัครรวม สิบหก กลุ่มโดยกลุ่มที่ สิบ สิบสอง สิบแปด และ ยี่สิบ ไม่มีผู้สมัครครับ
ด้านนายทรงพลประดิษฐ์ด้วงปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริการงานปกครองหรือปลัดอาวุโสอำเภอเมืองอุดรธานีในฐานะผู้อำนวยการการเลือกสมาชิกวุฒิสภาอำเภอเมืองอุดรธานีก็ชี้แจงนะคะว่าอำเภอเมืองมีผู้มาสมัครรายงานตัว หกสิบเก้า คนจากผู้สมัครทั้งหมด สิบหก กลุ่มมีกลุ่มที่มีผู้สมัครมากที่สุดคือบริหารราชการและความมั่นคง สิบสาม คนกลุ่มที่มีผู้สมัครน้อยที่สุดเพียงหนึ่งคนสองกลุ่มคือกลุ่มสี่และกลุ่มสิบหกจะต้องมีการลงคะแนนเลือกรอบแรกเพียงสี่กลุ่มคือกลุ่มหนึ่งบริหารราชการและความมั่นคงกลุ่มสองกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมกลุ่มสิบสี่สตรีและกลุ่มสิบเก้าอาชีพอิสระที่เหลืออีกสิบสองกลุ่มนะคะไม่ต้องลงคะแนนในรอบแรกเพราะมีผู้สมัครไม่เกินห้าคนเมื่อลงคะแนนเลือกรอบแรกเสร็จจากนั้นก็จะเข้าสู่ขั้นตอนของการลงคะแนนในรอบสองต่อไปค่ะ